คำเตือน การจัดอันดับบ่ได้เรียงจากความเป็นที่หนึ่ง แต่เรียงตามใจผู้เฮ็ด ฉะนั้นแล้วอย่านำมาเป็นประเด็นดราม่าในนี้เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ มื้อนี้คนนอนนาสิพามาเบิงห้าอันดับดอกซับเบสที่กำลังเป็นกระแส ถ้าสิว่าถึงดอกลำโพงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวเครื่องเสียง ตู้สูตรเดียวกัน แต่ดอกบ่คือกันเสียงกับเปลี่ยน ดังนั้นเรื่องการเลือกดอกลำโพง จึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับบ่แพ้การเลือกนายกเลย เจ้าของเครื่องเสียงหลายเจ้าก็บอกว่าข่อยเปลี่ยนดอกลำโพงมาหลายยี่ห้อแล้วยามใดสิเปลี่ยนนายกเฮามาเบิ่งกันว่าห้าดอกลำโพงที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้มีอีหยังแน่ไปเบิ่งกันเลย อันดับที่ห้า ทาดา ดอกลำโพงทาดาขนาด สิบแปด นิ้วก็สิมี สอง รุ่นนะครับ นั่นก็คือทาดารุ่น ที ดี สิบแปด สิบแปด นิ้ว โครงหล่อตอบสนองความถี่ที่ สามสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เฮิรตซ์ไว้ สี่ นิ้ว หนึ่งพัน วัตต์ ค่า sensitive อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เดซิเบล ค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่ แปด โอห์ม น้ำหนัก สิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัม ต่อมาก็สิเป็นรุ่นทาดา สิบแปด ที บี เอ็กซ์ สี่ศูนย์ศูนย์ ดอกลำโพง สิบแปด นิ้ว โครงหล่อขนาด หนึ่งพัน วัตต์ อาร์ เอฟ เอส ตอบสนองความถี่อยู่ที่ สามสิบห้า เฮิรตซ์ถึง สองจุดห้า กิโลเฮิรตซ์ ไว้คอย สี่ นิ้ว ค่า sensitive อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เดซิเบล spider สองชั้น แน่น ทน ดูดีมีระดับ อันดับที่ สี่ ทรัมป์ ดอกลำโพงทำนะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์คนไทยที่มีชื่อเสียงนะครับสำหรับชาวลากหญ้าเฮากำลังให้ความสนใจเลย สเปคของเจ้าทรัมป์นะครับก็สิมีขนาด สิบแปด นิ้ว มีเทิงโครงหล่อและก็โครงปตท
มีหยังอีกโครงปตท
โครงปั๊มทุยเข้ามาเบิ่งด้านโครงหล่อนะครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่ แปด โอห์ม Power Handling หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ตอบสนองที่ความถี่ สามสิบห้า เฮิรตซ์จนถึง สองจุดห้า กิโลเฮิรตซ์ ความดังอยู่ที่ เก้าสิบหก เดซิเบล ขนาดไว้คอยอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสาม มิลลิเมตร หรือประมาณ สี่ นิ้ว น้ำหนัก สิบเอ็ดจุดแปด กิโลกรัม ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท ตกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท โอ้ย มาวัดป่านซื้อสิ้นงัวเท่าเดียวนี้แม่เหล็กใหญ่ แปดจุดห้า นิ้ว ความเข้มของแม่เหล็กสูง ให้เบสที่ลึกแน่นสะเทือนนะครับ โอ้โห สุดยอด แล้วก็อีกรุ่นของทรัมป์นะครับ ที่ได้รับความนิยมบ่แพ้กัน นั่นก็คือดอกทรัมป์ plus ดอกลำโพง สิบแปด นี่นะครับทำ plus ไอ ซี บี แอล หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่จะมาขยาวงการเครื่องเสียงไทย มีขนาดไว้ค่อยถึง สี่จุดห้า นิ้ว พันไว้ค่อยถึง สี่ สั้น แม่เหล็กขนาด แปดจุดเจ็ดห้า นิ้วทางผู้ผลิตบอกว่าทำพลัสรุ่นนี้มีความเข้มข้นของสนามเหล็กจูบสูง ค่า sensitive หรือความไว เก้าสิบเจ็ด เดซิเบล จึงเป็นลำโพงที่ขับง่าย มีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่ แปด โอห์ม ตอบสนองความถี่อยู่ที่ สามสิบห้า จนถึง สองพัน เฮิรตซ์ จึงเฮ็ดให้ดอกลำโพงทำเสียงเบสได้ลึกหนักแน่นให้เสียงช่วงต่ำได้ดีบ่เพี้ยน ราคาอยู่ที่ สอง พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อันดับที่ สาม ไอ้บ้า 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 โอ้ย เดี๋ยวเจ้าของแบรนด์จะมาให้ข้อมึงดอก ซื้อดอกลำโพงไหม <laughs> คอยย่านได้ผลิตมาแข่งกับเราอยู่ ดอกลำโพงคอยก็จะเป็นเสื้อสายเกาหลีซื้อบักฮา มาขายบ้านเฮาเขาก็ซื้อบักฮาหยอกนะครับ <laughs> ดอกลำโพงขนาด สิบแปด นิ้วของไอ้บ้ากับมีหลายรุ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นไอ้บ้า สิบแปด นิ้วรุ่น สิบแปดขีดสองห้าสี่ศูนย์ ไอ้บ้า สิบแปด นิ้วรุ่น สิบแปดขีดสองแปดศูนย์ห้า ไอ้บ้า สิบแปด นิ้วรุ่น สิบแปดขีดสองห้าศูนย์ห้าขีดสอง เฮามาเบิ่งกันที่รุ่นไอ้บ้า สิบแปดขีดสองห้าศูนย์สี่ มีไว้ค่อย สี่ นิ้ว เหล็กจูบหนา สองร้อยห้าสิบ มิล โครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท ถัดมารุ่นไอ้บ้า สิบแปด นิ้วรุ่น สิบแปดขีดสองแปดศูนย์ห้า ไว้คอย ห้า นิ้ว เหล็กจูบหนา ยี่สิบแปด มิล โครงหล่อ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส แล้วก็อีกรุ่นไอ้บ้า สิบแปด นิ้วรุ่น สองห้าศูนย์ห้าขีดสอง ไว้คอย ห้า นิ้ว เหล็กจูบหนา สองร้อยห้าสิบ มิล แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณโทรมาภายใน ห้า นาทีนี้ เราจะแถมเหล็กจูบอีกหนึ่งก้อน เป็น สอง ก้อน <laughs> เว้าหยอกนะครับเด้อ เพิ่นมีแม่เหล็กสองก้อนมาอยู่แล้ว เพื่อความแน่นหนักแน่นของเสียง โครงหล่อ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส บอกได้เลยว่า ดอกลำโพงเอว่านิยมกันที่สุด และก็แพร่หลายที่สุดในรถแห่ตอนนี้ และกูสิซิมหาชิแตกยัง <laughs> ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ดอกลำโพงไอ้บ้า คุ้มราคา แรง ลั่น สั่นสะเทือน อันดับที่สอง กิฟ ดอกลำโพงของค่ายกิฟนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว ที่กำลังได้รับความนิยมกันหลายในตอนนี้ก็คือ จี พี เอ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ จี พี เอ หนึ่งแปดหนึ่งสองห้า รุ่น จี พี เอ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดอก สิบแปด นิ้ว เป็นดอกซับเบสโครงณเดชน์ แม่นอีหยังละโค้งณเดชน์ โครงหล่อไว้คอย เก้าสิบเก้าจุดห้า มิล หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ Continuous Power อาร์ เอ็ม เอส ตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่ สามสิบหก เฮิรตซ์ถึง หนึ่งจุดแปด กิโลเฮิรตซ์ ค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่ แปด โอห์ม sensitive อยู่ที่ เก้าสิบหก เดซิเบล ราคาตอนนี้อยู่ที่ดอกละ ห้าพันเก้าร้อย บาท นิยมนำไปใส่ในตู้หลายๆสูตรนะครับ เพราะว่าดอกมีความทนทาน เหมาะสำหรับชาวรากหญ้าของเฮาบุ้ยเปิดจนดอกสวด อันดับที่หนึ่ง ดอกลำโพง Monster ดอกลำโพง Monster หนึ่งแปดหนึ่งสองห้า นะครับก็เป็นดอกที่ผลิตโดยบริษัทโอบอ้อม เป็น signature ของอเมเจอร์ทางประเทศเองโดยเฮียซองก็เป็นกระแสเลื่องลือกันในตอนนี้นะครับในเช่าเครื่องเสียงของเขา เพราะว่าดอก Monster หนึ่งแปดหนึ่งสองห้า กำลังมีกระแสกันเลยว่า เพราะว่าดอก Monster สิบแปด นิ้ว เขาบอกว่าแรงที่สุดให้น้ำเสียงที่ดุดัน ดอก damping ดี เบสกระชับ เหมาะกับตู้ฮอนโหลด บีวีเทอร์โบแบนพาร์ท หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ แม่เหล็กหนา สามสิบ มิลลิเมตรหรือว่า สาม เซนติเมตรนั่นเอง กว้างถึง ยี่สิบแปด เซนติเมตร voice coil ห้า นิ้ว เก้าสิบแปด เดซิเบล ราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทป๊าดดอกสีแดงงามใช่ปะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบอภัยนะครับ เจ้าของแบรนด์ทุกแบรนด์ที่ผมกล่าวถึงข้อมูลใดที่ผิดพลาด สามารถบอกกล่าวกันใต้คอมเมนต์ได้ อยากให้จัดหาอันดับเรื่องได้อีก สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ที่คลิปวิดีโอ ทีมงานสัญญาว่าสิอ่านทุกเมนต์สิตอบทุกคอมเมนต์
สุดท้ายนี้เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดมากะโลง กดติดตามให้นำแน่ ขอบคุณครับ